เออ บตัดขาส่งลำใส่เว้ย <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาร่วมพิธีนะครับ พระราชทานเพลิงศพนะครับ ที่นี่คือวัดสิริธรรมารัตนานุสรณ์นะครับ บ้านซำเจริญนะครับ บ้านซำเจริญ
เนาะ ตรงยัง
หมู่ที่6นะครับตำบลผาขาวอำเภอผาขาว
บริเวณ สุดท้ายแล้วพี่น้องที่ได้
จังหวัดเลยนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะเดินเข้าสู่
ช่วงพักไว้อะไรกับครูบาอาจารย์
พิธี ทางโน้นนะครับ
คุณยาย
กำลังเดินเข้าไปนะครับ
โยมไปต้องมาไทย ตอนนี้พระครูอาจารย์นั่งรอแล้ว ไป ครับ
นี่
ไปย่างไปเลย
มีคนมา ตามหลังมาด้วยนะครับ
เฮ็ดได้เบิดมือ ก็ได้เฮ็ดได้แล้วเฮ็ดได้อีก
อาจจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าอยู่
ว่า
ก็จะมีพิธีอยู่2ช่วงนะครับ ช่วงเช้า9โมงกว่าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ
นั่งลง พนมมือไว้ พนมมือไว้ เป็นไงพอท่ายก ครับคุณยายกราบลงสวยๆครับผมขอบคุณมากๆครับพี่น้องครับผมเนาะ คุณยายกลับมา นั่งพักผ่อนที่ใดที่หนึ่งด้วยความเหมาะสมครับ ครับตอนนี้ เวลาของเรา ได้เข้ามาทุกขณะทุกเวลาแล้วครับผมเนาะ มาดื้อแม่กว่ากะดี ว่า ไปเรียนบนฝั่ง
ก็
หายแม่หนูก็รู้ว่าผู้ใดยืมไป ดีค่ะ มาไปเอาเก้าอี้ไม่อีกกันโตนะไปลูกไป
ครับญาติธรรมท่านใดที่ถึงบริเวณวัดแล้ว
ฮะ
หลายๆท่านยังไม่รู้ว่าที่ผ่อนหนักผ่อนเบาทางใด ขอประชาสัมพันธ์ช่วยบอกต่อ ห้องน้ำที่ผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับญาติธรรมที่เข้ามาบริเวณงานครับหลังลงครัวเด้อด้านทิศตะวันตกขอพี่น้องขอประชาสัมพันธ์
ดีครับ
ครับผมไปทางทิศตะวันตกหลังครัว
ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัวสวัสดีครับ
ครับผม หลายผู้อาทิตย์หลายคนอาจจะไปบ่ถึงไปบ่ท่าน
นี่คือยังก่อนที่หอผักคือ ก็บ่ต้องหอ
ครับต้องขอ
ไปใหญ่มอง
ขอบพระคุณ
ไปพุ่นมาเนี่ย
เจ้าของ
ใหญ่มองใหญ่มอง
โรงทานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครับเนาะลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับเป็นลูกหลาน บ้านโนนสว่างครับผมเป็นโรงทานอะไรช่วยแนบข้างล่างด้วยโรงทานขนมก็อะไรก็แล้วว่าไป โรงทานแม่ระเบียบสีเวียงเป็นโรงทานน้ำดีโต้อย่างเงี้ยต้อง
นะเหนียวเสร็จเลย
เก็บความละเอียดให้หลวงพ่อได้เข้าใจคนที่ประชาสัมพันธ์ก็จะได้ว่า น้อง ถ้าโรงทานตรงนั้นมีอย่างนี้อย่าเดินไปกับน้องปากพร้อมไปกับน้อง ถ้ามีโรงทานเยอะๆกับน้องโรงครัวกลางเราก็จะเบาบางจากได้